สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมก็มา อ่า รับฟังการเปิดราคาเช่นเคยครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับ โอ้คอกนี้เยอะนะครับวันนี้เปิดตั้งสี่แม่นะครับแล้วก็มี ลูกติด ทั้งเพศผู้เพศเมียเยอะนะครับ อ่าส่วนสูงก็กำลังดีนะครับ ฝากไว้นิดนึงครับท่านผู้ชมครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามครับเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ หากว่าท่านอยากจะเปิดคลิป ถ่ายคลิปเปิดราคานะครับก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผม
ครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับต่ายทับทรายบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่เจ็ดตำบลทุ่งผึ้งอำเภอหนองขาหย่างจังหวัดอุทัยธานี
ครับเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสามสามศูนย์สองหกศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผมวันนี้เปิดทั้งหมดสี่แม่เนาะ
ใช่
อ่าอ่าเริ่มต้นที่แม่นี้ก่อนแม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าแม่วงครับ
ชื่อแม่วงนะครับส่วนสูงเท่าไหร่นะ
ประมาณสามเจ็ดสามแปดได้ครับ
สามเจ็ดสามแปดนะครับ ดูทรงเขาแล้วน่าจะมี มูล่าผสมไหม
น่าจะออกไปปลาย
เนาะ
ใช่
น่าจะมีสักนิดนึงอยู่ อ่า
อืม
ส่วนสูงร้อยสามเจ็ดสามแปดนะครับมีลูกติดไหม
มีลูกตัวเมียครับ
มีลูกตัวเมีย
ใช่แล้วลูกตัวเมียมัน
อยู่ในท้องเขามีลูกไหมครับ
ไม่แน่ใจเพราะมันมีพ่อคุ้มฝูงอยู่ตัว
อ๋อพ่อคุณฟงอยู่นู่นนะครับ
ใช่ใช่ ไล่มานะ
อ๋อตัวนั้นตัวนั้น เดี๋ยวจะพาไปดูลูกแป๊บหนึ่งนะครับ ลูกเป็นเพศเมียคือตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะประมาณขวบสามเดือน
ประมาณขวบสามสี่เดือนนะครับนี่โอ้อันเลยตัวนี้ ติดแม่มาหรือมาเกิดที่นี่ครับ
อ่าติดแม่มา
อ๋อ เป็นเพศเมียนะครับโอ้แต่ก็ดูทรงยาวๆอยู่อั้นดีครับท้ายดี อ่าหลังจากเขามีลูกตัวนี้เสร็จเขามีมีลูกเล็กอีกไหม
ไม่มีนะครับ
อืม ตอนนี้อยู่ในท้องก็อาจจะท้องใช่ไหม
น่าอาจจะท้องเพราะไอ้เจ้า พ่อคุ้มฝูงทับไปตัว
อืมได้มานานยังครับแม่นี้
ก็นานครับสี่ห้าเดือนได้
เหรอ โอ้ก็มาอยู่กับ ตัวผู้ตัวนั้นสี่ห้าเดือนแล้วเนาะ
ใช่
อาจจะท้องนะครับหรืออาจจะไม่ท้องตอนนี้คือยังไม่รับประกันเนาะ
ไม่รับประกันค่ะ
เท่าไหร่นะราคา
แสนสามค่ะ
แสนสามนะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะก็คือมีสองชีวิตเนาะ
ใช่สองปี
สองชีวิตลูกตัวเมียนะครับ ก็จะมาไทยเยอะแล้วล่ะครับเพราะว่า อ่ามีถุงเท้าแล้วนะครับถุงเท้าก็เริ่มชัดเจนแล้ว อันนี้ใช่ลูกเขาเนาะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่คนละตัวนะครับ
ตัวนู้นครับตัวกกไข่
อ่า แล้วก็มีอ่องนะครับเริ่มเริ่มจะเห็นแล้วนะครับอ่องคอ อืม มีทรงเขาที่ออก แนวแนวมูล่านิดนึงนะครับส่วนสูงที่ร้อยสามหกสามเจ็ดใช่ไหม
ประมาณค่ะ
อ่านะครับให้ลูกกี่ตัวแล้วพอดูออกไหม
ไม่แน่ใจเลย
อืมยอยอยอ
น่าจะหลายตัวอยู่
เออ แสนเท่าไหร่นะ
แสนสามครับ
แสนสามหมื่นนะราคานี้
ครับ ต่อรองได้
ส่งได้ไหม
ไม่ครับ
น้อมคือไม่ใช่ราคาส่งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ไม่ราคาส่งแต่ต่อรองได้ครับ
อืม ต่อรองได้นะครับแต่ว่ามี อ่าถ้ารถส่งก็มีนะวันนี้ถ่ายคลิปพอดีรถส่งมาจอดอยู่นี่พอดีนะครับ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
<laughs> เนี่ยครับรถส่งนะครับ อ่าถ้า อ่าบางท่านถามว่ามีรถส่งไหมครับวันนี้มีมามาจอดแล้ว เอาละครับแสนสามใช่ไหม
ใช่ครับ
แสนสามหมื่นต่อรองได้นะครับลูกตัวเมียนะครับลูกตัวเมียอายุเท่าไหร่นะ
ขวบประมาณสี่เดือนนะ
ขวบสี่เดือนแล้วนะครับ อ่าโอเค แต่แต่เล็บดีนะครับท่านผู้ชมครับเล็บใหญ่ตีนใหญ่เห็นไหม
เล็บ เล็บเขาจะโกง
อ่า นี่ เล็บใหญ่นะครับกีบดี อ่า เอาละ ไปเราไปที่แม่นี้
แม่นี้ ต้น ไอ้ต้น ไล่คดมา
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่แหวน
แม่แหวนนะครับส่วนสูงแม่แหวนเท่าไหร่นะ
ประมาณสามสามเจ็ดสามหกสามเจ็ด
สามหกสามเจ็ดนะครับ อยู่ในท้องมีไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืม ลูกติดเขาเป็นเพศอะไรนะ
เพศเพศผู้
เป็นเพศผู้นะครับอยู่ในท้องมีไหมครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมี อาจจะไม่มีนะครับ
ใช่เพราะว่า
แต่มีพ่อคุมอยู่นี่
ใช่พ่อคุณพ่อคุณก็เป็นลูกเขานี่แหละ
โอ้โหรังนมใหญ่นะครับรังนมใหญ่ลูกเขากินนมอยู่ไหมเนี่ย
กินกิน
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ห่างคดนะครับ
ตัวนี้ อ๋อหางคดนะครับโอ้
คดมาแต่เกิด
โดนเหยียบหรือว่าเป็นอะไร
มาแต่เกิดออกเลย
เกิดมาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
เป็นจะเกิดนะครับหางคด หางจะบิดอย่างนี้ เออผมก็เพิ่งเคยเห็น เป็นเพศผู้เนาะอายุเท่าไหร่นะ
เพศผู้ประมาณปีหนึ่งขวบครับ
ประมาณหนึ่งขวบนะครับ หางเขาจะบิดเป็นเกลียวเลยนะครับ แม่ก็รังนมใหญ่นะครับสีเต้า หันถ่ายมาเบื้องนี้เห็นว่ามีของดีนี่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  นี่นะบิดเลยครับ เอาละเปิดเท่าไหร่นะแม่กับลูกเนี่ย
แปดหมื่น
แปดหมื่นถ้วนนะครับต่อรองได้เนาะ
ได้ครับ
แปดหมื่นถ้วนนะครับ แม่นี้ออก ออกโครงสร้างดีนะครับ ออกยาวๆ อ่าโครงสร้างใหญ่ ส่วนสูงก็อยู่ที่สามสามเท่าไหร่นะ
สามหกสามเจ็ด
สามหกสามเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ รังนมใหญ่นะครับแล้วก็โครงสร้างใหญ่ ให้ลูกกี่ตัวแล้วนะแม่เนี้ย
น่าจะ สี่ตัวได้นะ
ได้สี่ตัวแล้วเนาะ
ประมาณ
อืม
เพราะลูกกับลูกเขาอะตัวผู้นั่น
อ๋อ
อยู่บ้านนุ่งตัวนึงตัวเมียแล้วก็มานี่แต่ก่อนหน้านั้นไม่แน่ใจ
แข้งขาดีครับ แข้งขาดีกีบดี ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ส่วนอ่องก็ยังยังไม่ชัดเจนนะครับ อ่องยังไม่ชัดเจนตาตาแต้มก็ยังไม่ชัดเจนครับ แปดหมื่นถ้วนต่อรองได้ครับแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่แหวน
แม่แหวนนะครับอืม เอาละไปเราไปอีกแม่หนึ่งทางนู้นใช่ไหม อยู่ทางนี้ครับ แม่นี้ชื่อแม่
บุญมีครับ
ชื่อแม่บุญมีนะครับ
ต้น เหรอ ไล่ลูกมาสองตัว
แม่นี้ชื่อแม่บุญมีนะครับแม่นี้ก็มีมูล่าผสมอยู่ ส่วนสูงก็น่าจะประมาณร้อยสามห้าบวกนะครับ
ตาแววครับ
อืมแล้วตาตามี ขาวๆอยู่นะครับอาจจะมองเห็นไหมอย่างเงี้ย
น่าจะเห็น
แต่ยังไม่นั่นเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นตาแบบเขาโดนอะไรไม่รู้นะ
ไม่แน่ใจมางี้เลยครับ เมื่อก่อนขาวมากกว่านี้แต่รักษาก็เบาๆมาแล้ว
อืม อ๋อ แม่นี้มีลูกกี่ตัวครับ
สองตัวนะครับ
สองตัวเป็นเพศ
เมียทั้งหมดเลย
เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ อ่าสำหรับแม่แม่อะไรนะ
แม่บุญมี
แม่บุญมีนะครับนี่นี่นี่คือลูกเขาเดินมาแล้วนี่ เป็นเพศเมียทั้งหมดเลย นะครับโอ้นี่ตัวพี่นี่ตัวน้อง
ใช่
เท่าไหร่ครับสามชีวิตเนี่ย
สิบเอ็ดหมื่นห้าพัน
สิบเอ็ดหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชมครับ แม่มีอาจจะมีเชื้อมูล่านะครับตอนนี้ก็มาไทยเยอะแล้วนะครับมี มีตาแต้มมีอ่องให้เห็นแล้วครับแล้วก็มี อ่าแต่เขาทรงเขาเท่านั้นนะครับ นิดเดียว นี่คือลูกนะครับลูกเป็นไทยไปแล้วนี่
ใช่แล้วก็มีคนตัว
อืมเป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับ
ใช่
นี่นี่นี่สวยมากเลย สิบเอ็ดหมื่นเนาะ
สิบเอ็ดหมื่นห้าพันต่อรองได้
ต่อ สิบเอ็ดหมื่นห้าพันห้าห้าห้าพันต่อรองได้นะครับ
ได้
ไม่รวมราคาส่ง
ไม่รวมค่ะ
ยังไม่รวมราคาส่งนะครับ ขาใหญ่นะครับแม่นี้เอเอเล็บใหญ่ครับ เล็บใหญ่กีบดี กีบห่างนะครับ มาอยู่นี่นานยังครับตัวเนี้ย
ประมาณสามเดือนได้
สามเดือนแล้วได้มาจากไหนครับ
เอ่อซื้อมาจากตลาดนัดครับ
อ๋อได้มาจากตลาดนัดเนาะ
ใช่มันขาดขาดหญ้าขาดน้ำเลี้ยงก็เลยผอมเขาขายกันหมดแล้ว
อืม ยังยังพร้อมอยู่
ผอม
ชื่อแม่อะไรนะครับ
บุญมีครับ
แม่บุญมีนะครับพร้อมลูกเพศเมียสองตัวนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทต่อรองได้เนาะ อ่าลูกก็เป็นตัวนี้แหละครับนี่นี่นี่ตัวนี้ แล้วลูกตัวเล็กเขาก็คือตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่ข้างหลังนี่นะครับนี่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  เป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับ
ใช่
เอาละเหลืออีกแม่นี้ใช่ไหมที่เรายังไม่นั่น
เหลือแม่นี้ไม่เด็ด
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
ทองคำครับ
แม่ทองคำ แม่ทองคำนี่ส่วนสูงเท่าไหร่นะ
สามเก้า
ส่วนสูงสามเก้านะครับร้อยสามสิบเก้านะครับ โอ้แม่นี้สูงลอยครับ เราเราเราดึงมาตรงนี้หน่อยได้ไหม
ทองคำฮะ
อืม
ทองคำไปเออ
นี่ มีลูกในท้องไหมครับเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
โอ้แม่นี้ ส่วนสูง มาตรฐานเลยครับ ลูกติดเป็นเพศอะไรนะ
ไม่มีครับซื้อมาเดี่ยว
อ๋อเป็นแม่เดี่ยวเนาะ
ใช่ซื้อมาแม่
อยู่อยู่อยู่ในท้องอาจจะมีหรืออาจจะไม่มี
ใช่
เพราะว่ามาอยู่นี่กี่เดือนแล้วนะ
ก็หลายเดือนแล้วสองสามเดือนสามเดือนได้
อืมคืออยู่ที่นี่มีพ่อคุมนะครับ อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็คือยังไม่ได้รับประกันเนาะ
ใช่
ว่าท้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่นี้
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับห้าหมื่นเจ็ดนะครับท่านผู้ชม ห้าหมื่นเจ็ด หางดอกไหมครับ
หางดอกครับรูจมูกใหญ่เนี่ย
อ๋อหางดอกรูจมูกใหญ่ อืมก็คืออาจจะอ่าเขาอาจจะซบสะพายมา นานแล้วนะ ธรรมชาติเชือกมันผ่านไปผ่านมามันก็จะอาจจะนั่น หางดอกนะครับแม่นี่หางดอก เป็นแม่เดี่ยวนะครับห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับมีส่วนสูงที่ร้อยสามสิบเก้าครับยาวแม่นี่ยาว ลูก อ่าก็คือเริ่ม อ่าสรุปว่าแม่แม่นี้นะครับชื่อแม่อะไรนะ
ทองคำ
แม่ทองคำนะครับห้าหมื่นเจ็ดนะครับเป็นแม่เดียว แล้วก็แม่แม่แม่
แม่วง
แม่วงนะครับมีลูกหนึ่งตัวเนาะ
เพศเมีย
เป็นเพศเมียนะครับเท่าไหร่นะ
แสนสาม
แสนสาม นะครับแล้วก็มีแม่
แม่แหวน
แม่แหวนนู่นนะครับมีลูก
ตัวผู้
ตัวผู้หนึ่งตัวหางคดนะนะ
แปด
แปดหมื่นนะครับแปดหมื่น แล้วก็มีแม่
บุญมี
แม่บุญมีนะครับมีลูกตัวเมียสองตัวนะครับมีลูกตัวเมียสองตัวเลยแล้วก็ อ่าเท่าไหร่นะครับ
สิบเอ็ดหมื่นห้า
สิบเอ็ดหมื่นห้าพันนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาอ่า คุยกันนะครับต่อรองราคาได้ทุกแม่ พิกัดอยู่ที่หมู่อะไรนะครับ
หมู่เจ็ดบ้านทับทราย
อยู่ที่หมู่เจ็ดนะครับบ้านทับทราย นะครับตำบลทุ่งผึ้งอำเภอ อ่าหนองขยะนะครับอุทัยธานี ยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับแม่นี้ เป็นอ่าอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ Amazing ควายไทย อ่านี่ครับ เป็นแม่ที่มีเขาแบบว่า
ลุก ดูดิ ลุกดิ
เป็นเขาแปลกๆนะครับ ข้างหนึ่งข้างขวานี่จะตกลงนะครับ จะตกลงพื้น แล้วก็ข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเหมือนปกติ แม่นี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
แม่นี้ไม่ได้เปิดนะครับ ที่ให้ชมเพราะว่าเจ้าของบอกว่า จะเปิดทีไรเขาไม่กินหญ้าทุกทีเลย นะ สงสัยเขาไม่อยากไปอยากที่นี่ ส่วนสูงก็ไม่ได้วัดนะครับ น่าจะประมาณร้อยสามสิบได้อยู่ ให้เขาให้ลูกปกติไหม
ปกติดีครับ
อืม
โน้ตลูกไปไหน
ชื่อแม่อะไรนะเนี่ย
สายบัว
แม่สายบัวนะครับ อืม ถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากได้โทรมาเนี่ย <laughs> อันไหนลูกอะ
น่ะตัวหน้า
ตัวหน้านะครับ เป็นเพศผู้นะ
พอบิ๊กอุทัย
อ๋อ บิ๊กอุทัยไง โอ้ เป็นลูกบิ๊กอุทัยนะครับ เกิดจากแม่ หรือแม่สายบัวนี่นะครับ
สายบัว
ทรงเขาเนี่ยโอ้ย ผมก็ไปเห็นตัวตัวหนึ่งอยู่ที่ควายนา เนี่ยตัวที่สอง <laughs> อ่าทรงเขาทรงนี้นะครับ แต่ไม่ได้เปิดนะครับท่านผู้ชมครับ ให้ชมเฉยๆนอกนั้นก็จะมีอยู่เปิดอยู่สี่แม่ด้วยกันนะครับ เอาละ สนใจยังไงก็โทรเข้ามา อ่าต่อรองราคากันนะครับ อ่าอยากให้ไปส่งที่จังหวัดไหนก็เรื่องราคาก็คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถส่งเรามาจอดรอแล้วครับ นู่น <laughs> เจ้าของนั่งรออยู่ตรงนี้แหละเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ฝ่ายเจ้าหน้าใจมงคลก็ขออ่าขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ คุณต่ายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ